เด็กสมาธิสั้นครับ เด็ก เอ ดี เอช ดี วิธีหนึ่งในการรักษา ก็คือเรื่องของการจัดการกับสภาพแวดล้อมครับ ทำสภาพแวดล้อมให้ส่งเสริมในการรักษาเด็กสมาธิสั้นและ hyper ครับ วิธีแรกเลยครับ ก็คือเรื่องของการทำตารางกิจวัตรประจำวันครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ ทำให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาสู่รูทีนของการทำงานในแต่ละวัน มีรูทีนนะครับ รูทีนนี้จะทำได้ต่อเมื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จัดตารางให้ครับ มีตารางกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน แล้วเด็กๆจะทำได้จริงหรือเปล่า ง่ายๆครับ มี checklist ครับ นอกจากตารางแล้วต้องมีใบกำกับครับ กำกับว่าวันนี้ทำสิ่งนี้หรือยัง ทำสิ่งนี้หรือยัง ทำสิ่งนี้หรือยัง มี checklist ครับ เป็นตัวช่วยกำกับในการทำงานของเด็กครับ นอกเหนือจากสภาพแวดล้อมในเรื่องของการจัดตารางกิจวัตรประจำวัน เพื่อตีกรอบให้เด็กอยู่ในสมาธิที่ดี ลด hyper ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำครับ คือการจัดการพื้นที่การเรียนรู้ครับ จัดพื้นที่ครับ สภาพแวดล้อมที่ว่าเนี่ย ก็คือว่าจะต้องทำให้มีสภาพแวดล้อมที่เด็กๆสามารถโฟกัสได้ สามารถมีสมาธิได้ ลดสิ่งรบกวนครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย ทำให้เด็กๆมีสมาธิพร้อมที่จะเรียนรู้ มีอุปกรณ์ต่างๆ ครบเครื่องครบครันที่จะเรียนรู้อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่อะไรก็ไม่พร้อม เดี๋ยวต้องลุกไปหยิบนั่น เดี๋ยวต้องไปหยิบหยิบจับตรงนั้นตรงนี้ ไม่ใช่ครับ สภาพแวดล้อมที่สำคัญถูกต้องครับ หนึ่ง จัดตาราง สอง ลดสิ่งรบกวนทำให้มีสมาธิ